วันนี้มา กินข้าวกันที่สะพานใหม่ค่ะ
เราไม่ได้มากันนานมากเลยตั้งแต่ลูกปิดเทอม นี่ก็ เกือบ3 เดือนแล้ว
ตั้งแต่เจ๊สองปิดเทอมไม่ได้มาสะพานใหม่เลย
ใช่
ตอนนี้คนยังเยอะเหมือนเดิมไหม
ของขายเยอะเหมือนเดิมไม่ต้องกลัวอดครับที่นี่
เราจะไปจอดตรงไหนมุมเดิมเหรอ
ไปอีกสะพาน ตรงที่เรือวิ่งเข้าวิ่งออก
อ๋อโอเคที่เดิม ซื้ออะไรไหม
ไม่
มีกับข้าวมาพร้อมแล้ว
เมียบอกให้ประหยัด
ช่วงนี้เราต้องประหยัดนะคะเมื่อกี้พาเจ๊สองไปฉีดวัคซีนมาตั้ง1,600แล้ว ซึมเลย
เหยียบนี้ก็ได้
ถึงแล้วนะคะอันนี้คือสะพานใหม่ชลบุรีค่ะ นี่เลยเราก็ซื้อ กับข้าวถุง ข้าวพร้อมอะไรพร้อมเดี๋ยวมานั่งกินข้าวกัน จะพาดู ทะเล ตอนนี้น้ำลงนะคะ เฮ้ยหนึ่ง มีคนทำ เก้าอี้ตกน้ำ
อ้าว นี่เก้าอี้แคมปิ้งด้วย
เก้าอี้แคมปิ้งตกน้ำหนึ่งตัว มีคนทำเก้าอี้แคมปิ้งตกน้ำ ไปกินข้าวกัน
เรากินข้าวในรถวันนี้
นั่งในรถ
เราจะกินข้าวกันในรถนะครับเพราะว่า ขี้เกียจขนโต๊ะขนเตอะอะไรลงมาละ กินข้างบนรถเลย สะดวกครับบ้านเรา ง่ายๆใช่
เปิดแอร์นะ
ไปเหลือครับวันนี้
ไหน
นก
อุ้ยนก ปู
ตัวใหญ่
เดี๋ยวแม่ซูมก่อนเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยปูเต็ม เดี๋ยววันนี้เรากินข้าวกันบนรถนะคะกับข้าววันนี้มี ปลาทอดแล้วก็ขาหมูแล้วก็เจ๊สองอยากกิน KFC มาก เพิ่งฉีดวัคซีนมาก็เลยต้องให้เจ๊สองกิน KFC แต่ชุดเล็กพอนะ <laughs> กิน KFC กับข้าวเหนียว <laughs> เข้ากันไหม
เข้ากันนะอร่อยมาก
ถูกลับตาออกจากหัวใจ อาย
FE
อะไรอ่ะ
FC FC กับข้าวเหนียว
เป็นไง
แบบอีลี่
อร่อยมาก
อร่อยไหม
กินกับน้ำปลาพริกอร่อยมาก
อร่อยมาก
กินกับเมียกินอะไรก็อร่อย
วันนี้อันนี้เท่าไหร่
60 บาท
60 บาทเนี่ย
60 บาท
10 บาท120ข้าวเท่าไหร่ข้าว20
25 บาท
ข้าว25 บาทก็เป็น145แต่มันจะแพงแค่ KFC ของหมาน้อยแต่ว่า ต้องให้หมาน้อยกินเพราะว่าหมาน้อยเพิ่งไปฉีดวัคซีนมา ก็เลยต้องปลอบใจด้วย KFC KFC กินกับอะไร
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว <laughs> วันนี้ กินกันบนรถง่ายๆนะคะแบบว่า ไม่ต้องเอาเก้าอี้ลงนะ แต่ว่ามาชมวิวทะเล
เพราะว่า
ก็ได้บรรยากาศนะ
ฝนมันเหมือนจะตก ฝนตกแล้วก็ไม่กลัว เพราะเราอยู่บนรถ
แต่หลังคาเรารั่ว นิดหน่อย
ดีกว่าเปียกอ่ะ
อร่อยมาก อร่อยอร่อย
นี่แหละครับวิถีกินข้าวนอกบ้าน
กินข้าวนอกบ้าน
มากินในรถแทน
<laughs> เฮ้ยเราไม่เคยเข้าร้านอาหารแบบหรูๆนานมากแล้วนะเนี่ย
ตลอดเลยนะ
ตอนนี้กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะแล้วก็นั่งชมวิวกันตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ สะพานใหม่ยามค่ำคืน กำลังกลับบ้านแล้วนะคะบางครั้งเราไม่ต้องได้ไปเที่ยวไหนนะคะเราแค่ออกมานั่งชมวิวกินข้าวกันนอกบ้านแค่นี้ก็ เติมความสุขในครอบครัวได้แล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้กำลังกลับบ้านกันแล้วค่ะ